พี่สาวบอกว่าเราพูดบางครั้งก็ตลกบางครั้งก็ดี บางครั้งก็เคร่งเครียด อันนี้คือเราพูดเรื่องคุณงามความดี เป็นลักษณะนี้ นี่แหละ ถ้าทุกคนเข้าใจนะในเรื่องนี้ เราไม่ใช่ว่าพูดเข้าข้างตัวเอง เราก็รู้ว่าผิดวินัยผิดศีล แต่ อันนั้นคือความคิดของเราแต่ความคิดของคุณโยมเราห้ามไม่ได้ อันนั้นน่ะเราไม่ว่ากันต่างคนต่างคิดต่าง นั่นแหละทุกคนมี ภาวะในการเชื่อว่า สิทธิ ส่วนบุคคลในการคิด ผิดถูก มันขึ้นอยู่กับอย่างนี้แหละ กับดุลพินิจเราก็มองเหมือนกันเวลาเราจะช่วยเหลือใครเนี่ยเราเหมือนกับความคิดเราเนี่ยแตกต่างจากหลวงพ่ออย่างนี้ เรามองคนที่ลำบาก เขาไม่มีกินถึงแม้ เขาเนี่ยไม่มีกินถึงแม้ครอบครัวของเขาเนี่ย จะเป็นครอบครัวที่แร้นแค้น เรามองตรงนั้นน่ะแล้วเราให้ความดีกับเขา เพื่อเขาจะเลิกทำในสิ่งที่ไม่ดีอย่างเช่นครอบครัวเขาติดยาครอบครัวเขาค้ายาเสพติด เขาทำเพื่ออะไร มันไม่รวยหรอกคุณโยม นะคุณโยมก็รู้นั่นในข่าวนะยาเสพติดเม็ดละกี่บาท เนี่ยเราเอาข้าวไปให้เขาเอาของใช้ไปให้เขา เพื่อที่จะให้เขานึกถึงคุณงามความดีเขาเรียกว่าใจซื้อใจ ตัวนี้สำคัญ แต่ทางหลวงพ่อเนี่ย ท่านคิดว่าใครเนี่ยใส่ข้าวใส่บาตรให้กิน ท่านก็บอกว่าเอาให้เขาไปหุงไว้เพื่อให้เราใส่บาตรให้เรา นี่คือความคิดต่างกันแล้วนะ แต่สำหรับเราเนี่ยเราจะเอาคนที่แบบว่าที่ไม่มี หรือไม่มีเลย อย่างนั้นมากกว่าที่เราเนี่ยจะไปให้เขา มันจะเป็นลักษณะนั้น นี่แหละความคิดของเราก็เลยมันก็เลยแตกต่างในกัน แต่จริงๆมันก็ได้บุญได้ความดีทั้งสองอย่าง ทั้งสองท่าน แต่การกระทำความดีนั้น มันคนละอย่างกัน คุณโยมเข้าใจไหม ก็เหมือนกับที่เราเนี่ยทำไมบางครั้งเนี่ย ไม่มีอาหารไว้เก็บเหลือจากการไปบิณฑบาตมาบางวันคุณโยม ได้ข้าวอยู่ 2-3 ปั้นกับข้าวอยู่ 2-3 ถุง ฉันเช้าก็หมดแล้วเพลไม่มี เราต้องเนี่ยให้มัคคนายกไปซื้ออาหารแล้วมาประกอบ มัคคนายกก็ทำกับข้าวไม่เป็น เพราะเราเป็นเชฟเก่าเราเป็นกุ๊กเก่า อย่างท่านหมื่นท่านเศรษฐีเนี่ยก็น่าจะรู้นะใครเนาะถามที่บ้านเศรษฐีท่านเศรษฐีหรือเปล่า หรือบ้านใครบ้านคุณก็แช่หรือเปล่า อ๋อ คุณโยมอะไรนะคุณโยมที่อยู่ลำปาง คุณโยมศรีใช่ไหม ใช่ไหม คุณโยมพี่ศรีบาน นั่นแหละ ท่านว่าเคยเป็นเชฟเก่าเราเนี่ยเป็นเชฟเก่า เชฟอาหารฝรั่ง อาหารสเปน นะ ทำงานอยู่ที่นั่นแหละอยู่ที่สุขุมวิทซอย12เพื่อนเราถ้าเกิดว่าเขานี่เขารู้เลยนะถ้าเห็นเราเนี่ย สุขุมวิทซอย12มันตรงข้ามกับอะไร โรงแรม ใหญ่ด้วยนะ สุขุมวิทซอย12มันเลยจากแยกอโศกอะอโศกนี่คืออโศกคือสุขุมวิท21เลยอโศกไปเนี่ยแล้วก็เดินไปนิดนึง เจริญสุขเจริญพรจากคุณโยมติ๋ม99จ้า เมื่อคืนไปดู คุณโยมจิ๋มไลฟ์สด ให้ดูวัฒนธรรมประเพณีทาง ล้านนาของเราเป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์ไว้นะคุณโยม มีการประกวดนางนพมาศแล้วก็ การแสดงของหนูน้อย มีความฉลาดเฉลียว เรายอมรับเลยเด็กสมัยนี้กล้าแสดงออกนี้ เราสนับสนุนอย่างนั้นเป็นการที่ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่า อยู่กับใน สังคมที่ก้มหน้าคือเล่นแต่เกมอยู่แต่กับจอเกม หรือไม่งั้นก็ ขับรถแว้น นั่งรถซิ่งอย่างนั้น แต่ลักษณะนี้ก็เป็นการแสดงออกที่ถูกต้อง อย่างนั้น นะ นี่พูดถึงเรื่องของคุณโยมจิ๋ม เมื่อคืน สำหรับที่เราพูดถึงว่าทำคุณงามความดี นะ มันทำไม่ยาก